เอาใหม่ ฝึกคนเดียวไหมหรือมีเพื่อนด้วย
คนเดียวเลยครับ เหงามาก
แล้วดูแล้วโอเคไหม
ตอนนี้ไม่โอเคเลยครับ
จริงดิ
เพราะว่าผมไป เขาให้ผมไปทำโปรเจกต์ แต่ว่าต้องไปทำใน warehouse แล้วทีนี้ร้อน แล้วก็ เหมือนไปแย่งคอมพนักงานด้วย คอมเขาจะใช้แบบเป็นช่วงๆอะไว้ปริ้นงาน เสร็จนี้ผมก็นั่งทำแล้วเขาก็จะ
หน้าผีเพราะว่าเพราะว่ามันไม่เขาไม่ได้ใช้งานนะ
ใช่อืม เออ
บัดดี้ฉันมาละ
สิ่งที่มันไม่โอเคถ้าเราบริษัท งานของ
ใช่
ถ้าวันนั้นนะว่างานก็เยอะได้ตังค์ด้วยนะก็ไม่อยาก
บัดดี้ฉันมาแล
ได้เลย คือถ้าถ้าที่พี่รับได้พี่ก็อยากรับแต่ว่าอันไหนที่เล็ก
้ว ยายมดนี่เอง
พี่พูดสวัสดีครับ
โห ไม่รู้สึกอะไรขึ้นเลย
ไม่มีจ้ะ
โอ้ มา
ได้มาแล้ว
อ๋อที่ที่ไปขึ้นใช่ไหม
เราจะมาฉลองไม้ใหม่กัน
เออตบใส่เขาเลยนะ
นี่ไปขึ้นเรียนใหม่
โอ้โหหนักว่ะ หนักจัง
จริงเหรอ
ไหนลองกินดูลองปะ
เอายอ
ยังไม่จ่ายตังค์ให้เอ็นเลย
อ่าโอเคโอเค ก็จะลองตั้งคือ ถ้าทนถ้าไม่หักก็คือทน
มันก็คงโดนแหละถ้าทำอย่างนั้นน่ะโอ้โหสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ในแฟนน้องอะ แฟนน้อง ไม่คนทางใหญ่
น่าจะอืมไม่เคยเจอเลยนะเปียก เคยเจอไหมตอนที่เปียกมา ไม่เคย แต่อีเจ้ารู้จัก
อืม อีจามรู้จัก
ทุกคน มีมาแล้วแล้วคุยกับเขาหน่อยสวัสดีค่ะหน้าไม่ติด
นะ ตื่นหรือยัง ยัง ไม่อ้วนนะผอมลงอยู่
บอกลงอะไรอ่ะขึ้นห้าโล
จอ
อ๋อ
น้ำท่วมขึ้นตั้งห้าโล
ก็ด้วยมารยาทอะเนาะ เนี่ยแหละแถวนี้แหละ
ไม่เลยค่ะ
นั่งเลย
คนเยอะหลาย
เนี่ยนั่งนู่นก็ได้เนี่ยวางไว้อย่างนี้
ปกติเวลาเราดูอะกี่นาทีคะพี่จะได้เปลี่ยนพลัง
โอ้โห
นี่หรอ รถ
อ้าว น้องไอซ์
เอา เอาจบเลย
อะไรนะที่ไหน
เลิศ ระวังเจ้า อ้าวหนูทำอะไร
ยายจาขอบใจแม่ว่ะ
ลูกเข้าอะไรล่ะ
ขอบใจแม่
เอาล่ะ
วันไทยเมื่อไหร่จะมา
ทุ่มครึ่ง ปกติจะบอกว่าทุ่มหนึ่งทุ่มสิบห้าแล้วโอ้ อยากมาตีตัวสั่น ทัน โอ้โหเป็นคนที่ตีแน่นมาก เลิศ
เออเนี่ยวางไว้ เออก็วางไว้อยู่นี่แหละ
โอเค